วันนี้เจ๊จะมาบอกสูตรลับเปลี่ยนผิวตัวจากอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เห็นปะใช้แค่2อย่างนี่กับนี่ใช้ยังไงทำยังไงตามมาดูกันเลยจ้าสวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ คลิปนี้พูดพร่ำทำเพลงเยอะเหมือนต้องไฮไลท์ต้นคลิปเลยจากผิวหลังของเจ๊แบบนี้เป็นแบบนี้ เจ๊ใช้แค่2อย่างก็คือซิตร้าโสมแดงบัวหิมะกับมะนาวอ่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะมาสอนว่าทำยังไงให้ผิวเป็นแบบในรูปนั้นมาดูกันจ้ะขอเล่าก่อนว่าหลังเจ๊ปกติมันไม่มีสิวหลังนะบอกเลยเพราะว่าเจ๊เป็นคนที่ดูแลผิวดีมากๆอะค่ะแต่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเจ๊ก็แบบโอ้งานเยอะงานรุมแบบรุมเร้ามากแล้วก็แบบโอ้แต่ละคืนนี่ทำงานแบบโอ้ยดึกแล้วก็นอนเลยไม่ค่อยได้ดูแลผิวตัวเท่าไหร่ด้วยความที่ทำงานอยู่แต่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนกันแดดก็คือไม่ทาเลยกันแดดตัวนะไม่ทาเลยหน้านี่เอาไว้ทำงานแต่งหน้าไงทาแต่ตัวไม่ทา <laughs> แล้วบ้านเจ๊นะกระจกแบบ surround รอบทิศทางมากเลยจ้ะพักผ่อนน้อยอีกหนึ่งสภาพผิวก็เป็นอย่างที่เห็นนะทุกคนผิวมันจะแบบว่ามันมีสิวหลังอะแต่นี่คือหลังจากที่รักษาสิวเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีรอยสิวด้วยหลังเนี่ยมันมีความกระด่างกระดำมาดูในภาพแรกอันนี้เห็นปะ อ่ะเห็นป่ะมันนอกจากมีรอยสิวแล้วมันมีรอยความแบบสีผิวไม่เท่ากันมีความกระด่างกระดำแล้วก็มันมีความแบบบอกตามตรงคือนี่คือความขี้ไคลขี้ไคล คือความขี้ไคลไม่ได้ขัดมันก็เลยเป็นแบบนี้แล้วทีเนี้ยพอใส่เสื้อคอกว้างหรือเสื้อสายเดี่ยวปุ๊บเจ๊ก็เลยรู้สึกแบบโอ้ไม่ได้แล้วมันเห็นชัดมากเลยเจ๊ก็เลยลุกขึ้นมาปฏิวัติผิวตัวของเจ๊โดยใช้แค่2อย่างที่เจ๊ชูให้ดูตะกี้นี้ใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันจ้า สิ่งแรกที่เจ๊ใช้ก็คือตัวนี้เป็นโลชั่นของ Citra ที่ชื่อเต็มๆว่า Citra Restoring Bright UV เจ๊ขอเรียกสั้นๆว่าซิตร้าโสมแดงบัวหิมะแล้วกันนะคะทุกคนเรียกชื่อนางสั้นๆเจ๊ใช้ตัวนี้ทาผิวทุกวันทาผิวแบบทาแต่คอจดเท้าเลยนะคะเจ๊ผิวแห้งมากถ้าไม่ทาก็จะทำเป็นอย่างที่เห็นถ้าเกิดอยากกู้ผิวมาเร็วๆก็คือต้องทำให้ผิวมันชุ่มมากที่สุดแล้วก็พอผิวมันชุ่มมันจะถูขี้ไคลง่ายขึ้นแหมทุกคนเข้าใจบ่ คือถ้าผิวมันแห้งมากๆอ่ะขี้หงขี้ไคลมันก็จะแห้งแฉะไปเลยเวลาขัดเงี้ยมันก็ขัดไม่ค่อยออกแต่ถ้าผิวมันมีความชุ่มชื่นสูงๆเงี้ยความฟูของผิวมันจะเยอะเวลาโดนน้ำมันจะรู้สึกโอ้ขี้ไคลขัดง่ายขึ้นนะอย่างแรกเลยคือเจ๊ต้องกู้ผิวที่มันแห้งๆให้มันดูชุ่มชื่นมาก่อนโดยการใช้ครีมทาผิวทุกวันทั้งตัวนะจ๊ะ อันนี้เป็นสิ่งแรก แต่ว่าจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวนี้เป็นมะนาวนะคะ เล่าก่อนว่าทำไมใช้แบบนี้ ทุกคนต้องแบบฮะมะนาวเหรอเจ๊ใช้คู่กันเหรอ เจ๊ใช้คู่กันทุกคน ก็คือแค่กลับมาทาผิวเป็นประจำทุกวัน ผิวมันจะได้มีความชุ่มชื้นขึ้นถูกปะแต่ความหลังเจ๊ที่มันเป็นแบบเนี้ยที่เห็นนะ มันคือความขี้ไคลทับถม ถ้าเกิดว่าเราจะบำรุงผิว เราควรจะบำรุงให้มันแบบลึกไปถึงชั้นผิวแท้ที่มันแบบเป็นผิวจริงๆที่มันควรจะได้เฉิดฉายนะทุกคน ไม่ใช่แบบไปติดอยู่ที่ชั้นขี้ไคลที่ไม่ได้ขัดปะฉะนั้นเจ๊ก็จะทำการขัดขี้ไคลแบบเร่งด่วน สูตรก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนค่ะก็ใช้ตัว ซิตร้าโสมแดงบัวหิมะที่เจ๊ใช้อยู่นะคะก็แบบนะนั่นมาอย่างนี้สัก3ปั๊มแล้วกันแล้วก็บีบบักนาวลงไปแหมบีบไปนิดนึงเท่านั้นนะมะนาวอ่ะแน่นอนมันช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วมันจะทำให้แบบขี้ไคลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความมันหลุดออกง่ายขึ้นก็คือทำการพอกนั่นเองนะคะทุกคนพอผสมปุ๊บพอกจ้ะ ตรงไหนแบบนั่งก็ทาไปเลยพอกไว้ อย่าลืมทาถึงคอด้วยเดี๋ยวเขาจะหาว่าผู้หญิงคอดำ เท่านี้แหละแล้วก็พอกไว้ 5-10 นาทีนะจ๊ะแล้วก็ล้างออกการทำแบบนี้ก็คือช่วงแรกๆที่เจ๊แบบขี้ไคลแบบหนาเตอะๆนะก็จะทำอาทิตย์ละ2หนเพราะว่าความหนาของขี้ไคลนะไม่สามารถจะขุดออกได้ภายในครั้งเดียวใน1อาทิตย์นะจ๊ะดิฉันก็จะใช้ 2 ครั้งใน1อาทิตย์ทำแบบนี้ทั้ง2อาทิตย์เลยก็คือใน2หรือ3สัปดาห์แรกเจ๊ทำรวมกัน6ครั้งนะคะแล้วจากนั้นเจ๊ก็จะเว้นระยะเหลือแค่เดือนละ 1-2 ครั้งก็พอเพราะถ้าเกิดว่าทำอาทิตย์ละ2ครั้งทุกเดือนเงี้ยเจ๊รู้สึกว่ามันรบกวนผิวมากเกินไปมันจะทำให้เป็นผลเสียมากกว่าแล้วก็ผิวมันจะไวต่อแสงมากกว่าปกตินะจ๊ะเราช่วยให้เซลล์ผิวขี้ไคลมันผลัดตามวงจรของร่างกายคือ 28-30 วันก็พอไม่ต้องไปเร่งให้มันผลัดเร็วกว่านั้นเพราะผิวมันจะอ่อนแอพอครบ10นาทีก็ล้างออกแล้วก็ทาครีมทาผิวตามเดิมนะจ๊ะ ทำไมเจ๊ถึงใช้ครีมทาผิวซิต้าสูตรโสมแดงบัวหิมะกับมะนาวใช่ปะอย่างแรกเลยก็คือซิต้าโสมแดงบัวหิมะสูตรเนี้ยเขามีส่วนผสมที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้ถึง 10 เท่า ปกป้องผิวจากรังสี UVA ได้ UVB ได้ สารสกัดที่น่าสนใจของเขาเลยก็คือตัวโสมแดงแล้วก็บัวหิมะนะคะทุกคนบัวหิมะที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่าเป็นยาสารพัดโรคนั่นแหละแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆมากๆ ก็คือสรรพคุณในเรื่องของการรักษาแผลแต่สรรพคุณหนึ่งที่มันน่าทึ่งสำหรับบัวหิมะที่ซิต้าเอามาใช้เป็นสารสกัดในตัวครีมทาผิวก็คือมันช่วยฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียจากแสงแดดและมลภาวะได้นั่นเองนะจ๊ะที่สำคัญเลยก็คือมันช่วยทำให้ผิวที่มันแบบคล้ำเสียมันดูใสขึ้นแล้วก็ดูสีผิวสม่ำเสมอเท่ากันมากขึ้นทำให้ผิวของเราแบบดูชุ่มชื่นมากขึ้นด้วยนะจ๊ะอีกตัวหนึ่งนะทุกคนก็คือตัวโสมแดงของเขาเนี่ยตัวโสมที่เขาใส่เข้ามาตัวนี้มันจะมีสาร antioxidant เยอะสาร antioxidant พวกนี้มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปแล้วก็ให้เซลล์ผิวใหม่มันออกมาเฉิดฉาย
เออ
เปล่งประกายอะไรประมาณนั้นแต่ว่าน่าจะคุ้นๆแหละเพราะว่าโสมแดงนี่เป็นส่วนผสมในสกินแคร์เกาหลีแบบโอ้โหเยอะมากหลายแบรนด์สุดและในส่วนของมะนาวแน่นอนคือกรด
เออ
AHA ตามธรรมชาตินะคะมันก็จะทำให้เร่งในส่วนของเรื่องการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้ขี้ไคลเนี่ยมันออกได้ดีขึ้นนะจ๊ะเจ๊ก็เลยผสมทั้งสองอย่างนี้ลงไปด้วยกันแล้วก็พอกไว้เป็นการขัดขี้ไคลแบบไม่ใช้เม็ดขัดนะทุกคนเห็นไหมมันเก่งแก้วเก่งเก่าวริกูจะตาย ไม่ซับซ้อนด้วย ทุกคนอาจจะจำได้ว่าเฮ้ยเจ๊เคยทำคลิปแบบดูแลผิวตัวผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ยบ่อยมากทำไมผิวมันกลับมาเป็นอีกบอกเลยนะว่าสิ่งเนี้ยความผิวแบบคล้ำเสียไม่กระจ่างใสความอะไรต่างๆพวกนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าสาเหตุมันคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเลยจ้าตั้งแต่ในเรื่องของแสงแดดแล้วก็ในเรื่องของมลพิษนะคะทุกคนคะก็คือแสงแดดในบ้านเรารวยแสงแดดอยู่แล้วนะจะถ้าไม่ทากันแดดปุ๊บผิวมันก็ถูกทำร้ายแบบตรงๆอ่ะทุกคนมันก็ทำให้มีความคล้ำเสียสาเหตุที่2เลยที่ทำให้ผิวมันคล้ำเสียเนี่ยก็คือในเรื่องของความเครียดทุกคนตอนนี้ทุกคนเจ๊เชื่อว่าเครียดพอเครียดมันก็จะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งออกมา และไอฮอร์โมนนี้เนี่ยพอมันมีเยอะๆมันจะไปเร่งการผลิตไขมันทำให้ตัวเราเมือกเอือดแล้วก็เกิดสิวผิวมันก็เลยมีรอยสิวนะทุกคนเข้าใจบ่นั่นแหละสาเหตุถัดมาก็คือความดื่มน้ำน้อยค่ะทุกคนคะพอดื่มน้ำน้อยแล้วเนี่ยน้ำในร่างกายมันมีไม่พอใช้เดประกอบกับโดนดึงไปจากแอร์จากมลภาวะอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้ผิวแห้งไม่สดชื่นและสาเหตุสุดท้ายนะคะเป็นสาเหตุที่แบบไกลตัวเจมากเลยก็คือในเรื่องของอายุนะคะคืออายุมากขึ้นมันก็ทำให้แบบเซลล์ผิวผลัดช้าลงก็จะมีความทับถมของขี้ไคลมากขึ้นถ้าเกิดไม่ช่วยมันในการผลัดเซลล์ผิวมันก็จะทับถมทับถมทับถมซึ่งอันนี้เจ๊ก็แบบมันไกลตัวนะคะแต่เจ๊พูดไว้สำหรับคนที่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย41มันไกลตัวมากเลยอะค่ะ นั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวมันต้องได้รับการบำรุงดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาทุกคนเพราะว่าไอสาเหตุที่ทำให้ผิวมันเสียมันคือมันอยู่รอบตัวเรากันเลยนะคะทุกคนนอกจากการบำรุงผิวผลัดเซลล์ผิวทาครีมบำรุงผิวแล้วเนี่ยที่สำคัญมากๆเลยก็คืออย่าลืมทากันแดดซีเรียสมากเรื่องนี้เพราะว่าถ้าไม่ทาก็คือ นั่นแหละค่ะผิววันแรกเนี่ย หลังจากที่เจ๊ลองใช้ตัวซิต้าสูตรโสมแดงบัวหิมะมา 14 วันหรือประมาณครึ่งเดือนเนี่ยความรู้สึกของเจ๊เจ๊รู้สึกว่าผิวตัวมันดีขึ้นมันดูแบบกระจ่างใสมันดูชุ่มชื่นมันดูสดใสมันดูฟูขึ้นอ่ะทุกคนโดยเฉพาะผิวตรงช่วงคอแล้วก็ไหล่ช่วงนี้คือเห็นได้ชัดมากนะเดี๋ยวเจ๊แนบรูปให้ดูแบบนี้ อ่ะนี่คือก่อนใช้แล้วก็หลังจากใช้แล้ว 14 วันทุกคนคือผิวมันเปลี่ยนไปดีมากอะซึ่งบอกเลยว่าเจ๊โอเคกับผลการใช้งานครั้งนี้มากๆผิวมันเปลี่ยนไปแบบมากๆแล้วตอนนี้ก็คือสามารถใส่ชุดที่เป็นสายเดี่ยวหรือเว้าหลังได้แบบมันจะ คือเรียกได้ว่ากู้ผิวด่างโทรมต้องโสมแดงบัวหิมะเลยอะดีไปซื้อนี่ก็จะเป็นผลการใช้งานของเจ๊กับ Citra Restoring Bright UV หรือน้องซิต้าโสมแดงบัวหิมะตัวนี้ 14 วันจ้ะทุกคน แล้วสำหรับใครที่อยากลองใช้ตัวซิต้าโสมแดงบัวหิมะตัวนี้ 380 ml อยู่ที่ 165 บาทในวสันต์นะจ๊ะ มันจะมีร้านอื่นๆด้วยเดี๋ยวเจ๊ใส่ไว้ให้ในแคปชั่นแล้วกันนะ ลองเอามาใช้ ใช้แล้วอย่าลืมมารีวิวร่วมกันด้วยนะว่าผลเป็นยังไงนะจ๊ะ แต่สำหรับเจ๊คือแบบเลิศมาก คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าคนที่ดูอยู่แล้วก็มีปัญหาผิวตัวแบบเจ๊ จะได้สูตรดีๆเอาไปใช้สูตรสำหรับคนขี้เกียจและไม่ต้องใช้งบเยอะถ้าเกิดว่าอยากให้เจ๊ทำสูตรไหนอีกอยากให้เจ๊ทำวิดีโอไหนอีกนะคะแก้ปัญหาใดๆอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะแต่จะไม่เจอกันเลยถ้าไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันเข้าไว้ใน YouTube หรือถ้าใครดูใน Facebook Fanpage ฝากกด Follow ก็เห็นโพสต์ก่อนได้จะเจอกันอีกจ้าคลิปนี้เจ๊ขอไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายกับหลังใส
เออเออละหมุนหนึ่งหมุนหนึ่งเออเออเออละเออเออ โอ้หมุน